สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมมาอยู่ที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่รวบรวมพี่น้องมุสลิมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่จะมาร่วมกันประกอบอามัลอิบาดะห์ณสถานที่แห่งนี้หลายคนบอกว่ามาที่ศูนย์กลางมีอาหารให้อิ่มท้องมีสถานที่ที่จะประกอบศาสนกิจได้อย่างเต็มที่เพราะพื้นที่กว้างขวางแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนจะมีข้อถามว่า เอ๊ะมาที่ศูนย์กลางแล้วเรามาได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับมุสลิมบ้างหลังจากที่เราได้พูดคุยกันในคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราก็เลยคิดว่าเมื่อใครมาที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางแล้วสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือให้เขาได้เรียนรู้โดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรมและเรียนรู้ในเรื่องของวิถีอิสลามว่าเป็นอย่างไรคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มีการดำริในการที่จะตั้งนะครับศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามขึ้นและคณะกรรมการก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้นะครับศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ได้ทำอะไรบ้างไปติดตามนะครับรับชมกับผมว่าเราที่ผ่านมาแม้จะยังไม่มีตัวศูนย์เพราะเรากำลังรองบประมาณจากกรุงเทพมหานครที่จะมาช่วยนะครับจัดสรรในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์เหล่านี้แต่งานของศูนย์วัฒนธรรมนั้นก็ยังดำเนินต่อไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่ผ่านมาเราไปชมกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อที่ท่านจะได้มาร่วมกันนะครับติดตามผลงานหลังจากเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ไปแล้วนะครับเราจะมีกิจกรรมเช่นเดิมนะครับในทุกๆเดือนนะครับให้ทุกท่านได้มาติดตามและร่วมกิจกรรมกับพวกเราครับ
เรื่องของศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามของศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่เรา เริ่ม ทำกิจกรรมกันขึ้นมา ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับและเวลาก็เกือบปีละนะฮะกิจกรรมของเราก็ไปได้ ค่อนข้างจะดี ตัวของศูนย์วัฒนธรรมเองคือการก่อสร้างอาคารปรับปรุงห้องสมุดให้เป็นศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยในรูปของการออกแบบ สำเร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้รองบประมาณทางกทม.เพื่อที่จะดำเนินการให้อันนี้เป็นไปตามเป้าหมาย แต่สำหรับกิจกรรมของเราเนี่ยเราไม่ได้หยุดยั้ง นะแล้วเราได้เริ่มต้นทำกิจกรรมของศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเป็นที่ตอบรับกับสังคมค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของ onsite และออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเพจของศูนย์กลางและเพจของศูนย์วัฒนธรรมเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางมีผู้ที่แวะเวียนเข้ามาชมหลักหมื่นนะแล้วเราก็หวังว่ากิจกรรมของเราเนี่ยก็คงจะได้รับการตอบรับจากพี่น้อง ทั้งต่างศาสนิกและพี่น้องมุสลิมให้ความสนใจกันมากมากยิ่งขึ้นไปก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับเป็นกำลังใจและผมหวังว่าในส่วนของตัวอาคารเอง เป็นรูปธรรมได้ก็คงจะภายในปีนี้อินชาอัลลอฮฺตะอาลาเป้าหมายของศูนย์วัฒนธรรมเอง เรากำเนิดเกิดมาเพื่อที่จะเอากิจกรรมของศูนย์วัฒนธรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมอิสลามการทำความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันในลักษณะของพหุวัฒนธรรมใครที่เข้าใจอิสลามผิดเราก็จะเอาเรื่องของความถูกต้องที่เราควรจะแจ้งให้เขาได้รับรู้เนี่ยเพื่อที่จะ มีความเข้าใจซึ่งอันดีซึ่งกันและกันในส่วนของวัฒนธรรมของอิสลามเองที่เราจะตั้งใจไว้ก็คือเรื่องของความเป็นมาของมุสลิมในเมืองไทยความเป็นมาของตัวศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ตลอดจนสถานการณ์ต่างประเทศให้สังคมได้รับรู้ และตรงนี้จะเป็นจุดที่จะเรียนรู้ใครที่เคยมาศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยก็เข้ามาศึกษากับศูนย์วัฒนธรรมได้ อินชาอัลลอฮ์ครับผมหวังว่าความเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาจะพยายามผลักดันให้การความตั้งใจของเราที่เราจะทำอันนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีเราก็ขอฝากกับพี่น้องไว้นะว่าถ้าเรามีกิจกรรมใดๆก็ขอความกรุณาได้ช่วยกันสนับสนุนนะช่วยกันติดตามผลงานของเราและสำหรับท่านที่มีข้อเสนอแนะที่อยากจะให้เราทำอะไรเราก็ยินดีที่จะรับข้อเสนอแนะ ผมคาดหวังว่าศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลาม ของมูลนิธิเพื่อศูนย์งานอิสลามประเทศไทยนี้ จะเป็นแหล่งที่จะให้การศึกษาและทำความเข้าใจ กับพี่น้องต่างศาสนิกและพี่น้องมุสลิมให้ได้เข้าใจถึงอิสลามมากยิ่งขึ้น นะการใช้ชีวิตการประกอบศาสนกิจการดำเนินกิจกรรมของอิสลามหวังว่าพี่น้องคงจะพยายามที่จะติดตามและจะพยายามที่จะให้อาคารของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเป็นศูนย์การเรียนรู้ ที่จะมีคุณภาพต่อไปในอนาคต
กิจกรรมที่ผ่านมานะคะของศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลาม มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเรามีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของวัฒนธรรม รวมถึงเรื่องชาติพันธุ์ กิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชาวชุมชนมุสลิมในอยุธยานะคะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ กิจกรรมหนึ่งที่เราได้รับความสนใจนะคือการที่เรารู้เรื่องมุสลิมอยุธยา ก็เหมือนเรารู้เรื่องของมุสลิมไทยค่ะ การบรรยายในครั้งนั้นนะคะ ได้รับความสนใจจากท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ในบรรยากาศสบายๆสไตล์ย้อนยุคศาลาริมน้ำค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ เรายังมีของดีของเด่นจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มาให้ผู้มีเกียรติในงานได้ร่วมค่ะ เป็นที่ชื่นชอบและประทับใจแก่ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ และยังมีกิจกรรมนะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามนะคะ ร่วมกับศูนย์มุสลิมศึกษา สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมด้วยฮาลาลไลท์นะคะ ก็มีการจัดเสวนาเรื่องชุมชนมุสลิมเติบใหญ่ฮาลาลไทยเติบโตนะคะ โดยในงานในวันนั้นนะคะ ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามนะคะ เราจัดวัฒนธรรมอาหารฮาลาลจากชุมชนมุสลิมต่างๆค่ะ ของดีอาหารเด่นของชาวบางกอกน้อยนะคะ นั่นก็คือขนมปังยาสุมค่ะ ส่วนวัฒนธรรมอาหารของชาวบางอ้อที่เรานำมาจัดนั้นก็คือของว่างที่ชื่อว่าหลุ่มค่ะ และของอร่อยจากตลาดริมคลองเจริญกรุง103 ชุมชนอันอติค่ะ ก็เป็นอาหารที่หาได้ยากในยุคนี้นะคะ แล้วก็มีขนมหวานขนมไทยนะคะ ตุปะที่ห่อด้วยใบพ้อค่ะ รวมถึงก็ยังมีกลุ่มแม่บ้านตาลเดี่ยวนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำพริกด้วยค่ะ งานในวันนั้นนะคะ ถือได้ว่าศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามนะคะ ได้มีการร่วมกับชาวชุมชน และก็นำไปสู่วัฒนธรรมของชาวชุมชนแต่ละถิ่นด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าทางศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ เรายังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่หลักการคำสอนขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องมุสลิมทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมต่อไปนะคะ
สำหรับสิ่งที่ผมได้สัมผัสและได้เห็นการทำงานของศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามของศูนย์กลางนั้น เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีครับ เป็นศูนย์ที่ได้มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่หลากหลาย ในการนำเสนอแต่ละเรื่องราวแต่ละประเด็นที่ให้กับพี่น้องทั้งที่เป็นมุสลิม และพี่น้องต่างศาสนิกได้เห็นว่าอิสลามของเรานั้นมีบทบาทอย่างไร มีสิ่งที่จะสัมผัสมีส่วนร่วมกับสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างไร สิ่งที่ได้สัมผัสในแต่ละประเด็นนั้นก็คือเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาวิชาการ เชิงประวัติศาสตร์ การให้ความรู้ในเรื่องของศาสนาวิชาการ ในเรื่องของหลักการอะกีดะห์ต่างๆ การให้ความรู้ศาสนาวิชาการในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม การจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมที่จะมีขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ ช่วยขอดุอาครับ ช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมให้ เป็นศูนย์วัฒนธรรมที่สมบูรณ์ที่มีการก่อตั้งเพื่อที่จะตอบรับรองรับพี่น้องผู้ที่จะมาใช้ในการเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลอิสลามต่อไปในอนาคตครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนั้นนะครับเป็นเรื่องราวที่ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามได้ดำเนินการมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับคงอินชาอัลลอฮ์นะครับหลังจากเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้เราก็จะมีกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนที่ศูนย์หรืออาจจะนะครับดูผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับเราก็มีสื่อต่างๆหลายอย่างให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมนะครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามหวังว่าทุกท่านคงจะให้การสนับสนุนมีสิ่งใดที่ยังอาจขาดตกบกพร่องไปก็สามารถแนะนำได้นะครับเราก็จะดำเนินการตามที่ท่านแนะนำมาวันนี้นะครับในช่วงของการแนะนำศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามนั้นหมดเวลาลงแล้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ